สวัสดีครับ นี่คือการสาธิตวิธีการทำงานและการทดสอบนะครับผมบานเกล็ดเปิดปิดอัตโนมัติตามแสง และฝนควบคุมด้วย Arduino Uno ATmega สามสองแปด พี นะครับ สำหรับโปรเจกต์ตัวนี้ก็ผมเราได้ใช้นะฮะในส่วนของตัว Arduino Uno ATmega สามสองแปด พี นะครับเป็นตัวประมวลผลหลักครับ ซึ่งตัวระบบควบคุมและระบบเซ็นเซอร์นะครับก็จะถูกเก็บไว้ในกล่องพลาสติก ABS สีดำตัวนี้อย่างดีครับ เพื่อนะฮะป้องกันความชื้นแสงหรือแม้กระทั่งฝนครับที่จะทำให้วงจรนั้นเกิดการช็อตได้ครับ ซึ่งตัวระบบควบคุมตัวนี้นะครับก็จะทำให้ในการควบคุมมอเตอร์นะครับโดยการ อาศัยเซ็นเซอร์ในการวัดฝนและแสงนั่นเองครับ กล่าวคือนะฮะถ้าเกิดว่ามีฝนตก ก็จะทำให้ตัวเซ็นเซอร์รับฝนนะครับซึ่งเป็นลักษณะของอิเล็กโทรดสองขั้วอันนี้นะครับเกิดการเปียกขึ้นครับ เมื่อเกิดการเปียกนะครับตัวอิเล็กโทรดตัวนี้ก็จะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังตัวบอร์ด ขยายสัญญาณของตัวเซ็นเซอร์ทำให้ตัว Arduino Uno นั้นสามารถที่จะทำการวัดค่าออกมาได้ว่า เกิดการฝนตกก็จะสั่งให้ตัว DC Gear Motor ขนาด สองร้อย RPM นะฮะซึ่ง ก็จะทำการเชื่อมต่อกับตัว coupling ครับจะทำหน้าที่ในการหมุนนะฮะในส่วนของตัวการเคลื่อนที่ของตัวบานเกล็ดให้ปิดนั่นเอง เพื่อป้องกันไม่ให้ฝนสาดเข้ามาข้างในบ้านของเราได้นั่นเองครับ ในขณะเดียวกันนะครับ ถ้าเกิดว่าฝนหยุดตกและแสงแดดนั้นนะครับไม่แรงมากจนเกินไป ก็จะสั่งให้ตัวบานเกล็ดตัวนี้นะครับเปิดออกมาเพื่อรับลมเกิดการระบายอากาศได้นั่นเองครับ โดยตัวเซ็นเซอร์รับแสงในที่นี้นะฮะเราก็จะใช้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ LDR ครับ ซึ่งตัว LDR ตัวนี้ก็จะอยู่ทางด้านหน้ากล่องเพื่อทำหน้าที่ในการรับแสงนั่นเอง ตัว LDR ตัวนี้นะฮะก็จะเป็นค่าความต้านทานแปรแสงครับ ถ้าเกิดว่ามีแสงตกกระทบเข้ามานะฮะ ก็จะทำให้ตัวค่าความต้านทานของตัว LDR นั้นต่ำลงครับ เราจึงสามารถที่จะทำการวัดค่าความเข้มของแสง โดยการวัดค่าแรงดันที่ตกคร่อมของตัว LDR ได้นั่นเองครับ โดยเซ็นเซอร์ที่ทำหน้าที่ในการ limit นั้นนะครับ เราก็จะใช้เซ็นเซอร์ทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็จะเป็น ดิจิต limit ด้านปิดนะฮะก็จะเป็นเซ็นเซอร์อินฟราเรดที่อยู่ทางด้านล่างสุดตรงนี้นะครับ ส่วนเซ็นเซอร์ limit ทางด้านเปิดครับ เราจะอาศัยการอ่านค่าจากตัวแกนเกลียวหมุนของตัวนะครับควบคุมบานเกล็ด ถ้าเกิดว่าไปใกล้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้ก็จะทำให้รังสีอินฟราเรดที่ปล่อยออกมาจากตัวเซ็นเซอร์นั้น สะท้อนกลับไปยังตัวรับครับทำให้ส่งสัญญาณไปยังตัว Arduino Uno เพื่อควบคุมให้ตัวมอเตอร์นั้น หยุดหมุนนั่นเองครับ เพราะว่าเพื่อไม่ให้เกิดการหมุนเกินเกลียว ซึ่งอาจจะทำให้เกิดความเสียหายให้กับตัวเกลียวของตัวบานเกล็ดได้นั่นเองครับ ซึ่งตัวบานเกล็ดตัวนี้เราก็จะทำการใส่กระจกนะครับไปครบหมดเลยนะครับเพื่อเป็นการทดสอบว่าตัวมอเตอร์สามารถที่จะทำการหมุนนะครับให้มันสามารถรับน้ำหนักกระจกได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของตัวระบบควบคุมที่อยู่ภายในตัวกล่อง นอกจากจะมีในส่วนของตัว Arduino Uno แล้วก็ยังมีรีเลย์ขนาดสอง Channel เพื่อทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนมอเตอร์ หรือควบคุมการหมุนของมอเตอร์ โดยการ ต่อเป็นแบบ H-bridge นั่นเองครับ ซึ่งตัว H-bridge ตัวนี้ก็สามารถทำการจ่ายค่าแรงดันตัวมอเตอร์ให้กลับไปกลับมาเพื่อทำหน้าที่ในการควบคุมการหมุนของตัวมอเตอร์ได้นั่นเองครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับเราจะทำการทดสอบในที่นี้เราได้ทำการเตรียมในส่วนตัว power supply adapter ขนาด สิบสอง โวลต์กระแสไม่ต่ำกว่า ห้า แอมป์ครับ โดยมีแกนในเป็นบวกแกนนอกเป็นลบนะฮะ โดยการเสียบเข้าสู่แจ็คอะแดปเตอร์ที่อยู่ทางด้านล่างกล่องของตัวกล่องควบคุมของเรา ไฟแรงดัน สิบสอง โวลต์ตัวนี้ก็จะถูกแบ่งให้ตัว Arduino Uno นะครับ รวมถึงจัมป์เข้าสู่ตัวมอเตอร์ผ่านหน้าสัมผัสรีเลย์ต่อเป็นแบบ H-bridge เพื่อทำให้ที่การควบคุมการหมุนของตัวมอเตอร์นั่นเองครับ ครับหลังจากที่เราเตรียมในส่วนของตัว power supply ไว้เรียบร้อยนะครับ ในที่นี้เราก็จะทำการจ่ายไฟให้กับตัวโปรเจกต์ของเราครับ เมื่อเราจ่ายไฟให้กับตัวโปรเจกต์ของเรานะครับ สถานะเริ่มต้นก็จะเป็นการเปิดหน้าต่าง เนื่องจากว่านะฮะฝนไม่ตกนั่นเองก็คือไม่มีความชื้นนะครับ อยู่ที่ตัวเซ็นเซอร์นั่นเอง หรือนะครับแสงไม่มากพอนั่นเองครับ ในเคสแรกเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบโดยการใช้แสงก่อน ในสภาวะปกตินะครับ หน้าต่างจะเปิดถ้าเกิดฝนไม่ตกแล้วก็แสงไม่แรงเกินไป สมมุติว่าเรามีแสงแดดสาดเข้ามานะฮะในห้องของเราผ่านตัวเซ็นเซอร์นะครับ อ่านะครับ เมื่อแสงผ่านเข้ามาก็จะทำให้นะครับห้องนั้นร้อนขึ้น ตัวควบคุมของเราจึงนะฮะทำการสั่งให้ตัวมอเตอร์หมุนไปที่ปิดหน้าต่างบานเกล็ดของเรานั่นเองครับ แต่ว่าถ้าเกิดแสงหมดลงแล้วนะครับ แล้วห้องไม่ร้อนนะครับ บานเกล็ดของเราก็จะเปิดเองอัตโนมัตินั่นเองครับ อ่าจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ขณะที่ตัวบานเกล็ดของเราทำงานก็สามารถสังเกตการทำงานของตัวเซ็นเซอร์ได้ ถ้าเกิดว่ามีตัวมาบังเซ็นเซอร์อยู่ก็จะทำให้ตัวนะครับไฟ แอล อี ดี ของตัวเซ็นเซอร์ติด สอง ตัวครับ แต่ว่าถ้าเกิดไม่มีนะครับอะไรมาบังตัวเซ็นเซอร์ไฟ แอล อี ดี ก็จะติดเพียงแค่อันเดียวเท่านั้น เราสามารถจะทำการปรับนะฮะเซตค่าของตัวเซ็นเซอร์ผ่านความไวได้โดยการหมุนที่ วี อาร์ ตัวสีฟ้าของตัวเซ็นเซอร์นั่นเองสามารถปรับได้ตามความเหมาะสมในขณะที่เราไปติดตั้งนะนะครับในสถานที่จริงนั่นเองครับ ในส่วนของการทดสอบนะฮะแสงสว่างก็เรียบร้อยแล้ว เราจะทำการทดสอบโดยใช้ความชื้นนะครับ ในที่นี้นะฮะเราทำการเตรียมนะฮะกระดาษทิชชู่ชุบน้ำพอหมาดๆครับ ลองแตะไปที่ตัวเซ็นเซอร์ เพื่อจำลองว่าตอนนี้เกิดฝนตกแล้วนั่นเองครับ อ่า เดี๋ยวสักครู่นะครับ อ่านะครับ มันน่าจะครับ เดี๋ยวลองใหม่นะครับ พอดีเมื่อกี้สักครู่ตัวเซ็นเซอร์มันหลวมนะครับ ถ้าเกิดว่าเราลองนำกระดาษทิชชู่ชุบน้ำพอมันมาไปแปะที่ตัวเซ็นเซอร์ดูนะครับ อ่าก็จะเห็นตัวหน้าต่างของเราปิดอัตโนมัตินะครับ จนกว่าตัวบานเกล็ดนั้นจะหมุนสุดนั่นเอง แต่ว่าถ้าเกิดเราลองนำกระดาษทิชชู่ชุบน้ำออกที่ตัวเซ็นเซอร์ครับ ตัวหน้าต่างของเราก็จะเปิดเองอัตโนมัติอีกเช่นกันนะฮะเพื่อ นะครับป้องกันไม่ให้ฝนมันสาดเข้ามาในขณะที่ฝนตกนั่นเองครับ ถ้าเกิดว่านะครับตอนนี้สภาวะปกติ นะครับ หน้าต่างเปิดแต่ว่าถ้าเกิดมีแดดส่องเข้ามาแรงอีกอ่านะครับ ก็จะทำให้ตัวบานเกล็ดของเราปิดอีกเช่นกันครับ จนกว่าแสงนั้นจะหมดไป ตัวบานเกล็ดของเราก็จะเปิดเองอัตโนมัติอีกเช่นกันเพื่อรับลมนั่นเองครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดมีฝนตก ตัวบานเกล็ดของเราก็จะปิดเองอีกอัตโนมัติเพื่อป้องกันฝนสาด แต่ว่าถ้าเกิดฝนหยุดตกโดยการเอากระดาษที่ชุ่มน้ำออกจากเซ็นเซอร์ หน้าต่างของเราก็จะเปิดเองอัตโนมัติอีกเช่นกันเพื่อรับลมนั่นเองครับ ซึ่งตัวระบบควบคุมตัวนี้ก็สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้งานอย่างเช่นเปิดปิดผ้าม่านอัตโนมัติ ประตูเลื่อนอัตโนมัติ หรือแม้กระทั่งบานเกล็ดอัตโนมัติตามแสงและฝนได้เช่นกันครับอ่านี่ก็คือการทำงานของตัวบานเกล็ดเปิดปิดนะครับอัตโนมัติในที่เรานะครับใส่กระจกเต็มตัวบานเกล็ดเลย ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าตัวมอเตอร์ของเรามีแรงมากพอที่จะหมุนนะฮะตัวกลไกบานเกล็ดให้เปิดหรือปิดนะครับตามกระจกที่เราใส่ ซึ่งในที่นี้เราก็ทำการหุ้มกระดาษเอาไว้นะครับเพื่อให้กระจกมันไม่เป็นรอยนะครับ แล้วก็ป้องกันการแตกด้วยฉะนั้นนะครับก็จะทำให้เห็นได้ชัดว่าตอนนี้บานเกล็ดเปิดหรือปิดอยู่นั่นเองครับผมขอจบการนำเสนอนะครับบานเกล็ดเปิดปิดอัตโนมัติตามแสงและฝนควบคุมด้วย Arduino Uno อัตโนมัติแต่เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ